โอ้โอ้ <laughs> โอ้แต่ละตัวเฮ้อ แต่ละตัวมายืนรออะไรเนี่ยฮะ มายืนรออะไรเนี่ย แฮะแอะ ไม่ไป แน่แน่ โอ้ แอนเอ้ย
ทำถนนป่าตรงนี้ป่าแปลงหอมแล้ววะ
<laughs> แน่ ดื้อดื้อดื้อ เออ เออ
แข็งเลยเนี่ย
เออ ทั้งแก๊งเขาเลยเนี่ย
เอาแล้วแม่ไม่ผูก
<laughs> แก๊งของสายป่าน ดูแก๊งของสายป่าน แก๊งของสาวสวย จ้าเอ สาวสวยประจำกลุ่ม น่ะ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  น่ะ อืม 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 ทั้งแก๊งเลย
เอานี่เร็ว
<laughs>
เร็วแล้ว
ทั้งแก๊งเลยฮะ ทั้งแก๊งเลย โอ้ เยี่ยวอีกแล้ว <laughs>